เช้าวันนั้นอากาศในเขตชานเมืองนครราชสีมายังคงชื้นแฉะไปด้วยไอฝนที่ตกหนักเมื่อคืนถนนดินในซอยแคบๆของชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งยังคงเจิ่งนองไปด้วยน้ำขังแต่ชาวบ้านก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วที่สุดปลายซอยมีร่างของหญิงสาวในผ้าคลุมสีฟ้าอ่อนกำลังก้มเก็บเศษผักที่ร่วงหล่นจากกระสอบเธอชื่อมาลีอายุเพิ่งจะ18 ปีเป็นเด็กสาวกำพร้าพ่อที่อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านไม้หลังเล็กๆที่มีฝาเป็นเพียงไม้ไผ่สานขัดกัน ในสายตาของชาวบ้านมาลีไม่ใช่แค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งแม้ชีวิตจะขัดสนแต่เธอก็เป็นที่รู้จักในเรื่องความสุภาพอ่อนน้อมความขยันหมั่นเพียรและความซื่อสัตย์ทุกเช้าเธอจะช่วยแม่ไปขายผักที่ตลาดสดและเมื่อถึงตอนเย็นเธอก็จะไปช่วยสอนหนังสือให้เด็กๆที่ศาลาวัดเล็กๆใกล้บ้านชาวบ้านมักจะพูดกันเสมอว่ามาลีเป็นเด็กดีเพียงแต่โชคชะตายังไม่เข้าข้างเธอเท่านั้น แต่ในวันนั้นโชคชะตาดูเหมือนจะหันหลังให้กับเธออย่างสิ้นเชิงราวๆ9 โมงเช้าขณะที่เธอกำลังจะข้ามถนนใหญ่เพื่อนำเงินค่าผักไปส่งให้เถ้าแก่ที่ร้านในตลาด ทันใดนั้นก็มีเสียงตวาดดังลั่นมาจากด้านหลังเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ มาลีหันขวับไปมองชายคนหนึ่งในชุดนอกเครื่องแบบแต่มีบัตรตำรวจห้อยคอเสื้อกำลังเดินอาดๆเข้ามาหาเธอใบหน้าของเขาบูดบึ้งแววตาแข็งกร้าวเขาคือจ่าสิบตำรวจเอกชาติหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามจ่าชาติตำรวจที่ช่วงหลังมานี้ขึ้นชื่อเรื่องอารมณ์ร้อนและมักใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อข่มขู่ชาวบ้านหาเช้ากินค่ำมาลียืนงงมีอะไรเหรอคะคุณตำรวจเธอถามอย่างสุภาพ อย่ามาทำเป็นไขสือ แกใช่ไหมที่ขโมยกระเป๋าตังของผู้หญิงคนนั้นจ่าชาติตะคอกพลางชี้ไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยืนมองมาลีด้วยท่าทีร้อนรน หนูเปล่านะคะหนูไม่ได้เอาอะไรไปเลย หนูเพิ่งออกมาจากตลาดมาลีกอดกระสอบผักในมือแน่นด้วยความตื่นตระหนก อย่ามาแก้ตัวจ่าชาติไม่ฟังเสียงเขากระชากกระเป๋าสะพายใบเล็กของเธอไปเปิดค้นข้าวของข้างในต่อหน้าชาวบ้านที่เริ่มหยุดมุงดูอยู่ห่างๆบ้างก็ซุบซิบบ้างก็ยืนมองเงียบๆด้วยความหวาดกลัวจากในกระเป๋าใบนั้นจ่าชาติหยิบเงินสดที่ยับยุยี่ไม่กี่ใบกระดาษทิชชู่และเศษกระดาษบิลค่าของออกจากตลาดไม่มีกระเป๋าสตางค์อย่างที่เขากล่าวหาแต่สีหน้าของเขาก็ยังคงเย็นชาถ้าแกไม่ใช่คนขโมยแล้วทำไมตอนฉันเรียกถึงทำท่าจะวิ่งหนีเขาตวาดอีกครั้ง หนูไม่ได้วิ่งค่ะหนูแค่ไม่ได้ยินมาลีตอบเสียงแผ่วเสียงของเธอสั่นเครือ จ่าชาติจ้องหน้าเธอนิ่งนานแล้วโดยไม่พูดอะไรอีกเขาคว้าข้อมือของมาลีแล้วลากเธออย่างแรงไปยังรถกระบะตำรวจที่จอดอยู่ริมถนนคุณตำรวจปล่อยหนูนะคะหนูไม่ได้ทำผิดมาลีร้องขอความช่วยเหลือพลางพยายามสะบัดมือออกแต่เรี่ยวแรงของจ่าชาติมีมากกว่าเธอหลายเท่าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้แต่ยืนมองไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย เพราะในชุมชนแห่งนี้การมีเรื่องกับตำรวจอาจหมายถึงปัญหาที่จะตามมาไม่สิ้นสุด เมื่อเข้ามาในรถจ่าชาติก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบแกอยากให้เรื่องนี้จบเร็วๆหรืออยากให้ฉันพาไปโรงพัก มาลีกัดริมฝีปากน้ำตาเริ่มคลอหน่วยแต่หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ จ่าชาติเอนหลังพิงเบาะแล้วมองเธอด้วยสายตาหยามเหยียดเอางี้แล้วกัน ถ้าแกยอมรับผิดแล้วอยากจะไกล่เกลี่ย แกก็จ่ายค่าเสียหายมา 5,000 บาท ฉันจะถือว่าเรื่องจบ แต่ถ้าไม่ฉันจะแจ้งเรื่องนี้ให้เถ้าแก่ที่ตลาดรู้ แล้วแกก็เตรียมตัวเข้าไปนอนในคุกได้เลย มาลีตกใจจนตัวแข็งทื่อ 5,000 บาทเงินจำนวนมากขนาดนั้นเธอไม่เคยได้จับพร้อมกันเลยด้วยซ้ำคุณตำรวจคะหนูไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะเธอบอกเสียงแผ่ว งั้นก็ดี งั้นแกก็เตรียมตัวเข้าสังเตได้เลยจ่าชาติตอบอย่างเลือดเย็นตลอดเส้นทางไปยังสถานีตำรวจเรือนครราชสีมาหัวใจของมาลีสับสนปนเปไปหมดทั้งความกลัวและความโกรธเธอรู้ดีว่าตัวเองบริสุทธิ์แต่กลับไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยันได้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เอาแต่ยืนดูไม่มีใครสักคนที่กล้าออกมาเป็นพยานให้เธอ เมื่อถึงสถานีตำรวจจ่าชาติก็ลากเธอลงจากรถแล้วพาไปยังห้องเล็กๆด้านหลังในห้องนั้นมีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆพัดลมที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเก้าอี้เหล็กหนึ่งตัวนั่งลงเขาสั่งสั้นๆมาลีนั่งลงมือของเธอยังสั่นไม่หยุดคุณตำรวจคะหนูขอโทรหาแม่ก่อนได้ไหมคะท่านต้องเป็นห่วงแน่ๆจ่าชาติจ้องหน้าเธอเขม็งไม่ต้องจัดการเรื่องของแกให้จบก่อน ไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารนี่ครับจ่า รายงานเหตุต้องสงสัยว่าลักทรัพย์จากผู้เสียหายที่ตลาด เขาบอกว่ารูปพรรณสันฐานตรงกับเด็กคนนี้จ่าชาติเซ็นรับเอกสารนั้นโดยไม่ได้ตรวจสอบอะไรดีมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้มันรับสารภาพ มาลีนั่งนิ่งเงียบหายใจติดขัดเธอรู้ดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้ความจริงแทบไม่มีที่ยืนแต่แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของจ่าชาติก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมารับสายด้วยน้ำเสียงกึ่งรำคาญครับ ฮัลโหลใครวะแต่แล้วน้ำเสียงของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีที่ได้ยินเสียงจากปลายสายอ้อครับท่านผู้กำกับมีอะไรหรือครับ มาลีสังเกตเห็นสีหน้าของจ่าชาติที่ค่อยๆซีดเผือดลงน้ำเสียงที่เคยแข็งกร้าวเมื่อครู่กลับอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ครับผม ได้ครับท่านเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เมื่อวางสายเขาหันมามองมาลีด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแกอยู่นี่แป๊บหนึ่ง ไม่นานนักชายสูงวัยคนหนึ่งในชุดลำลองเรียบง่ายก็เดินเข้ามาในห้องผมของเขาเริ่มมีสีเทาแซมแต่ดวงตากลับคมปราดเขาก้าวเข้ามาหามาลีอย่างช้าๆหนูชื่อมาลีใช่ไหม มาลีพยักหน้าค่ะ ชายคนนั้นยิ้มบางๆลุงรู้จักแม่ของหนูนะเราเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันมาก่อน จ่าชาติมีท่าทีลุกลี้ลุกลนท่านครับเด็กคนนี้คือผู้ต้องสงสัย ชายสูงวัยคนนั้นพูดตัดบทอย่างใจเย็นฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจ่าชาติคุณไม่ต้องแสดงละคร แท้จริงแล้วชายคนนั้นคือพันตำรวจตรีอาทิตย์ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของจ่าชาติและยังเป็นคนรู้จักเก่าแก่ของครอบครัวมาลีอีกด้วยเขามองหญิงสาวด้วยความสงสารหนูกลับบ้านได้แล้วนะไม่มีหลักฐานอะไรเลย แล้วเรื่องที่แจ้งเข้ามาก็กลายเป็นว่าแจ้งผิดคน จ่าชาตินิ่งอึ้งใบหน้าของเขาตึงเครียดแต่ว่าท่านครับ พอได้แล้วเสียงของพันตำรวจตรีอาทิตย์ดังขึ้นคุณคิดว่าผมไม่รู้หรือไงว่าคุณชอบหากินกับชาวบ้านแบบนี้อยู่เรื่อย จ่าชาติก้มหน้าลงใบหน้าของเขาแดงกับมาลีมองคนทั้งสองสลับกันไปมายังไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนู กลับบ้านได้แล้วเหรอคะ ใช่พันตำรวจตรีอาทิตย์ตอบอย่างอ่อนโยนแต่เดี๋ยวหนูตามลุงไปที่ห้องทำงานก่อนนะมีบางอย่างที่หนูควรรู้เขาประคองมาลีให้ออกไปจากห้องทิ้งให้จ่าชาติยืนนิ่งอยู่คนเดียวขากรรไกรของเขาขบกันแน่นเมื่อมาลีหันกลับมามองสายตาของจ่าชาตินั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความอัปยศสู เมื่อออกมานอกห้องมาลีสูดหายใจเข้าลึกๆท้องฟ้าตอนกลางวันเริ่มแจ่มใสแต่หัวใจของเธอยังคงเต้นระรัวเธอยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นมากเป็นความจริงที่จะสั่นคลอนเกียรติของตำรวจคนหนึ่งและจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล คืนนั้นอากาศหนาวเย็นกว่าทุกคืนลมพัดแรงจนใบไม้ในสวนหน้าบ้านของมาลีเสียดสีกันดังราวกับเสียงกระซิบที่ไม่สิ้นสุดภายในบ้านมีเพียงแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันที่แขวนอยู่บนฝาไม้ไผ่มาลีนั่งมองซองจดหมายสีน้ำตาลในมือใบหน้าของเธอซีดเผือดหัวใจเต้นรัวแม่ของมาลีเดินออกมาจากในครัวพร้อมกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้วเป็นอะไรไปลูกทำไมหน้าซีดอย่างนั้น มาลีไม่ตอบเธอเพียงยื่นจดหมายข่มขู่ฉบับนั้นให้แม่ด้วยมือที่สั่นเทาแม่ของมาลีอ่านอย่างรวดเร็วก่อนจะยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจใครกันที่ใจร้ายเขียนจดหมายแบบนี้ มาลีสูดหายใจเข้าลึกๆแม่ขนูว่าน่าจะเป็นคนเมื่อตอนกลางวัน ตำรวจคนนั้น แม่ของมาลีนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วมองหน้าลูกสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลเราต้องไปแจ้งความนะลูกอย่าอยู่เฉยๆแบบนี้ แต่ถ้าเราไปแจ้งความมันอาจจะอันตรายกว่าเดิมนะแม่เขามีอำนาจ แม่ของมาลีกุมมือลูกสาวไว้แน่นถ้าเรากลัวอยู่แบบนี้พวกเขาก็จะยิ่งได้ใจ หลังจากปรึกษากันอยู่พักหนึ่งในที่สุดมาลีก็ตัดสินใจว่าจะไปพบพันตำรวจตรีอาทิตย์ในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอเชื่อว่ามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพวกเธอได้ในตอนนี้แต่คืนนั้นสองแม่ลูกต่างก็นอนไม่หลับทุกครั้งที่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ขับผ่านหน้าบ้านหัวใจของพวกเธอก็จะเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวว่าจะเป็นคนของจ่าชาติส่งมา รุ่งเช้าท้องฟ้าของเมืองโคราชยังคงขมุกขมัวเมื่อมาลีเดินทางมาถึงสถานีตำรวจเธอไปรออยู่หน้าห้องทำงานของพันตำรวจตรีอาทิตย์ในมือกำจดหมายข่มขู่ไว้แน่นไม่นานนักพันตำรวจตรีอาทิตย์ก็เดินมาด้วยสีหน้าจริงจังมาลีทำไมมาแต่เช้าเลยล่ะ ขอโทษค่ะท่านมีบางอย่างที่หนูอยากให้ท่านดู ทันทีที่ได้อ่านจดหมายสีหน้าของพันตำรวจตรีอาทิตย์ก็เปลี่ยนไปทันทีนี่มันเป็นการข่มขู่ที่ร้ายแรงมากและลุงก็พอจะเดาได้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง มาลีก้มหน้าลงหนูกลัวค่ะท่าน แม่อยู่บ้านคนเดียว ใจเย็นใจเย็นนะพันตำรวจตรีอาทิตย์พูดพลางลุกขึ้นยืนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนูและแม่จะไปพักอยู่ที่บ้านพักชั่วคราวที่ปลอดภัยก่อนเดี๋ยวลุงจะให้ทีมของลุงจัดการเรื่องจ่าชาติและคนของมันเอง แต่ว่า มันจะไม่อันตรายเหรอคะ อันตรายสิ แต่มันจะอันตรายกว่าถ้าหนูเลือกที่จะเงียบ ลุงรู้มานานแล้วว่าเขามีส่วนพัวพันกับการรีดไถและข่มขู่ชาวบ้านแต่เพิ่งจะมีครั้งนี้แหละที่ลุงมีหลักฐานที่มัดตัวเขาได้แน่นหนาและหนูมาลีหนูสามารถช่วยลุงหยุดเขาได้ มาลีลังเลหนู ใช่แต่หนูต้องเตรียมใจให้พร้อมนะ บ่ายวันนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายมารับมาลีและแม่ของเธอไปยังบ้านหลังเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองบ้านหลังนั้นเป็นของเพื่อนร่วมงานของพันตำรวจตรีอาทิตย์ที่เกษียณไปแล้ว มันทั้งปลอดภัยและอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวาย แต่หลังจากที่พวกเธอมาถึงได้ไม่นานข่าวก็เริ่มแพร่สะพัดออกไปที่ตลาดสดมีคนเล่าว่าเห็นจ่าชาติมีท่าทีหัวเสียอย่างหนักที่โรงอาหารของสถานีตำรวจเขาขว้างโทรศัพท์มือถือลงกับพื้นแล้วตะโกนเรียกชื่อมาลีซ้ำๆเด็กนั่นมันคิดจะเล่นงานฉันเราจะได้เห็นดีกันว่าใครจะร่วงก่อนเขาพูดต่อหน้าลูกน้องสองคนของเขา หนึ่งในนั้นชื่อศักดิ์พยายามพูดให้เขาใจเย็นลงพี่ครับใจเย็นใจเย็นก่อนดีกว่าถ้าท่านผู้กำกับรู้ว่าเราไปขู่มัน เงียบ ทุกอย่างมันเลยเถิดมาแล้วถ้าเด็กนั่นมันปากโป้งเมื่อไหร่พวกเราก็จบเห่กันหมด ศักดิ์กลืนน้ำลายแล้วเราจะทำยังไงกันดีครับพี่ จ่าชาติเดินเข้าไปใกล้จ้องหน้าเขาด้วยสายตาเย็นชาเราต้องทำให้มันเงียบก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ในขณะเดียวกันที่บ้านพักชั่วคราวมาลีเริ่มเขียนลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่เธอถูกกล่าวหาไปจนถึงจดหมายข่มขู่ที่ได้รับพันตำรวจตรีอาทิตย์ให้เธอลงชื่อในคำให้การอย่างเป็นทางการเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการร้องเรียนไปยังสำนักงานจเรตำรวจขณะที่เธอกำลังเขียนเขาก็พูดขึ้นเบาๆรู้ไหมมาลีความกล้าหาญของหนูที่ปฏิเสธไม่ยอมจ่ายเงินให้มันวันนั้นทำให้หลายคนเริ่มตื่นตัวที่โรงพักก็เริ่มมีเสียงพูดคุยกันหนาหูมีชาวบ้านคนอื่นๆที่ยอมรับว่าเคยถูกจ่าชาติข่มขู่เรียกเงินเหมือนกัน แต่ไม่มีใครกล้าไปแจ้งความ มาลีหยุดเขียนถ้าอย่างนั้นหนูก็ไม่ได้สู้เพียงลำพังสินะคะ ใช่แต่หนูคือคนแรกที่กล้าลุกขึ้นมาพูด นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขากลัวจนต้องทำอะไรโง่ๆความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะลมจากหน้าต่างพัดเอากลิ่นดินชื้นๆเข้ามาแล้วมาลีก็พูดขึ้นหนูไม่เสียใจหรอกค่ะแต่หนูกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแม่ พันตำรวจตรีอาทิตย์ตบไหล่เธอเบาๆลุงรับประกันความปลอดภัยของพวกหนู แต่หนูต้องเตรียมตัวให้พร้อมถ้าหากต้องขึ้นให้การเป็นพยาน มาลีพยักหน้าช้าๆหนูพร้อมค่ะ คืนนั้นบรรยากาศในบ้านพักเงียบสงบแต่ภายนอกนั้นมีร่างมืดๆสองร่างกำลังเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆหนึ่งในนั้นคือศักดิ์ลูกน้องของจ่าชาติพี่เดชนี่ใช่บ้านหลังที่อยู่ในที่อยู่หรือเปล่าเขาถามกระซิบ ใช่เดชตอบเรารอให้ถึงเที่ยงคืนก่อน นายสั่งว่าอย่าให้มีเสียง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามถนนมีรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่เงียบๆภายในรถมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจเรตำรวจสองนายที่ได้รับคำสั่งจากพันตำรวจตรีอาทิตย์ให้มาเฝ้าระวังอยู่แล้ว ราวเที่ยงคืนชายสองคนย่องเข้ามาใกล้ตัวบ้านอย่างระมัดระวังคนหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงแล้วหยิบขวดเล็กๆที่บรรจุน้ำมันเบนซินออกมารีบราดที่ฝาบ้านด้านหลัง เราจะเผามันให้เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้ แต่เพียงแค่ก้าวไปได้ไม่กี่ก้าวก็มีเสียงตะโกนดังลั่นแหวกความเงียบของราตรีหยุดนี่ตำรวจไฟฉายสว่างวาบขึ้นชายสองคนตกใจพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ถูกจับกุมและใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว เมื่อพันตำรวจตรีอาทิตย์มาถึงในเวลาไม่นานเขาจ้องมองคนทั้งสองด้วยสีหน้าที่ผิดหวังยังคิดจะเล่นสกปรกกันอยู่อีกเหรอ คิดว่ากฎหมายมันเป็นของเล่นหรือไง มาลีที่ได้ยินเสียงเอะอะจากในบ้านก็วิ่งออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือดเธอเห็นชายสองคนถูกคุมตัวขึ้นรถตำรวจท่านคะพวกเขาจะมาทำร้ายเราเหรอคะ พันตำรวจตรีอาทิตย์พยักหน้าลูกน้องของจ่าชาติแต่ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของลุงแล้ว แม่ของมาลีร้องไห้เบาๆอยู่ในอ้อมกอดของลูกสาวถ้าไม่ได้ท่านผู้กำกับ ป่านนี้เราสองแม่ลูกคงแย่แน่ๆพันตำรวจตรีอาทิตย์มองพวกเธอด้วยสายตาอ่อนโยนนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับคุณป้าแต่ผมสัญญาว่าเราจะทำให้คนคนนั้นต้องรับผิดชอบในการกระทำของเขาทั้งหมด เช้าวันต่อมาข่าวการพยายามลอบวางเพลิงบ้านพักพยานปากสำคัญก็แพร่กระจายไปตามสื่อท้องถิ่นพาดหัวข่าวตัวโตว่าพยานคดีตำรวจรีดไถถูกขู่เผาทั้งเป็นเนื้อหาในข่าวยังมีภาพเงาของมาลีจากด้านหลังและคำให้สัมภาษณ์ว่าเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาความเชื่อมโยงกับตำรวจนายหนึ่งที่ชื่อจ่าสิบตรีอช ที่สถานีตำรวจบรรยากาศร้อนระอุจชาติถูกเรียกเข้าไปในห้องทำงานของพันตำรวจตรีอาทิตย์ด้วยใบหน้าตึงเครียดคุณรู้ใช่ไหมว่าผมเรียกคุณมาทำไมพันตำรวจตรีอาทิตย์ถามเสียงเรียบ จ่าชาติพยายามฝืนยิ้มผมได้ยินข่าวลือมาเหมือนกันครับท่าน แต่ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย พันตำรวจตรีอาทิตย์จ้องหน้าเขาเขม็งลูกน้องของคุณสองคนเพิ่งถูกจับเมื่อคืนนี้พวกเขาสารภาพว่าได้รับคำสั่งโดยตรงจากคุณ จ่าชาติทุบโต๊ะเรื่องไร้สาระ พวกมันใส่ร้ายผม พันตำรวจตรีอาทิตย์ลุกขึ้นยืนช้าๆถ้าอย่างนั้นคุณคงไม่ขัดข้องถ้าเราจะขอตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของคุณ จ่าชาตินิ่งอึ้งใบหน้าของเขาซีดเผือดเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโทรศัพท์ก็พบข้อความที่เขาส่งไปเมื่อคืนก่อนหน้านั้นจัดการบ้านหลังนั้นให้เรียบร้อยก่อนเช้าอย่าทิ้งร่องรอยนั่นเป็นหลักฐานที่เพียงพอแล้ว จ่าชาติพยายามจะแย่งโทรศัพท์คืนแต่เจ้าหน้าที่จากจเรตำรวจสองนายก็เข้ามาควบคุมตัวเขาทันทีเขาตะโกนลั่นพวกแกไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร ฉันทำงานที่นี่มา12 ปีแล้วนะ พันตำรวจตรีอาทิตย์มองเขาด้วยสายตาเย็นชาก็เพราะอย่างนั้นแหละคุณถึงควรจะรู้ความหมายของคำว่าความรับผิดชอบดีกว่าใคร ในที่สุดจ่าชาติก็ถูกใส่กุญแจมือต่อหน้าเพื่อนร่วมงานของเขาบรรยากาศในสถานีตำรวจเงียบกริบตำรวจบางนายก้มหน้าลงด้วยความละอายใจ เย็นวันนั้นพันตำรวจตรีอาทิตย์เดินทางมาที่บ้านพักอีกครั้งคราวนี้เขามาพร้อมกับรอยยิ้มที่โล่งงอกมาลีตอนนี้หนูสบายใจได้แล้วนะคนที่ข่มขู่หนูถูกเราควบคุมตัวไว้แล้วและถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนสัปดาห์หน้าหนูจะถูกเรียกตัวไปให้การในฐานะพยานอย่างเป็นทางการ มาลีมองเขาด้วยดวงตาที่เอ่อคลอไปด้วยน้ำตาขอบคุณค่ะท่านถ้าไม่ได้ท่าน หนูกับแม่คง พันตำรวจตรีอาทิตย์ส่ายหน้าหนูไม่ต้องขอบคุณลุงหรอก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความกล้าหาญของหนูที่ไม่ยอมจ่ายเงินสกปรกนั่นต่างหาก หนูคือคนที่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แม่ของมาลีมองลูกสาวด้วยความภาคภูมิใจจริงของท่านนะลูกบางครั้งพระเจ้าก็ทดสอบเราด้วยความไม่ยุติธรรม แต่ถ้าเราอดทนและซื่อสัตย์ ในที่สุดความจริงก็จะปรากฏออกมาเอง มาลียิ้มพลางมองท้องฟ้ายามเย็นที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่ลึกๆในใจเธอก็รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบสิ้นเพราะข้างนอกนั่นยังมีคนตัวเล็กๆอีกมากมายที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมและไม่มีปากมีเสียงพอที่จะลุกขึ้นสู้ เช้าวันนั้นแสงแดดอ่อนๆทาทาบลงบนทุ่งนาของเมืองโคราชอากาศบริสุทธิ์ไหลผ่านเข้ามาทางหน้าต่างของบ้านพักที่มาลีและแม่ของเธออาศัยอยู่ชั่วคราวหลังจากค่ำคืนที่ยาวนานเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่มาลีได้นอนหลับโดยไม่มีฝันร้ายเธอตื่นเช้ากว่าปกติชงชาให้แม่แล้วออกมานั่งที่ระเบียงมองหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบตองบนใบหน้าของเธอยังคงมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าแต่ก็มีความสงบแบบใหม่เข้ามาแทนที่ ไม่นานนักก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านมาลีหันไปมองพันตำรวจตรีอาทิตย์เดินทางมาในชุดเครื่องแบบเต็มยศเขาส่งยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตรสวัสดีตอนเช้ามาลี สวัสดีค่ะท่านเชิญข้างในก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาในบ้านพันตำรวจตรีอาทิตย์ก็ยกมือไหว้แม่ของมาลีแล้วนั่งลงผมมาเพื่อแจ้งข่าวดีครับคดีของจ่าชาติได้ถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการสอบสวนของสำนักงานจเรตำรวจส่วนกลางแล้วหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนทั้งเรื่องข่มขู่และพยายามลอบวางเพลิง แม่ของมาลีถอนหายใจอย่างโล่งอกในที่สุดความยุติธรรมก็มาถึงเสียที พันตำรวจตรีอาทิตย์พยักหน้าและมีอีกเรื่องหนึ่งครับชาวบ้านที่ตลาดและผู้นำชุมชนบางคนได้ร่วมกันลงชื่อในจดหมายร้องเรียนพวกเขาขอให้ใช้กรณีนี้เป็นบทเรียนและให้ไล่จ่าชาติออกจากราชการการสนับสนุนจากพวกเขาดีมากเลยครับ มาลีมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อหมายความว่าทุกคนรู้เรื่องแล้วเหรอคะ ใช่แต่พวกเขาไม่ได้ตำหนิหนูนะตรงกันข้ามพวกเขากลับชื่นชมในความกล้าหาญของหนูหลายคนบอกว่าพวกเขาอยากจะร้องเรียนมานานแล้วแต่ไม่มีความกล้าพอ มาลีนิ่งเงียบมีความรู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกเธอไม่เคยตั้งใจจะเป็นวีรสตรีแค่ต้องการปกป้องแม่และศักดิ์ศรีของตัวเอง แต่ในตอนนี้เสียงเล็กๆของเธอกลับนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พันตำรวจตรีอาทิตย์พูดต่อสื่อต่างๆก็เริ่มเขียนข่าวติดตามผลแล้วนะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเต็มของหนูหรอก แต่เรื่องราวของหนูกลายเป็นแรงบันดาลใจพาดหัวข่าวว่าสาวแม่ค้าผักปฏิเสธเงินใต้โต๊ะเปิดโปงตำรวจนอกรีด แม่ของมาลีมองลูกสาวพลางยิ้มด้วยความภาคภูมิใจเห็นไหมลูก ความจริงนะไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์หรอก มันต้องการแค่ความกล้าหาญเท่านั้น ไม่กี่วันต่อมา การพิจารณาโทษทางวินัยก็ได้จัดขึ้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคจ่าชาตินั่งอยู่บนเก้าอี้ผู้ถูกกล่าวหาด้วยสีหน้าตึงเครียดในห้องนั้นเต็มไปด้วยนายตำรวจระดับสูงที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการมาลีได้รับเชิญให้มาในฐานะพยานปากสำคัญแม้จะประหม่าแต่เธอก็มาด้วยท่าทีที่สงบนิ่งผมของเธอถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อยใต้ผ้าคลุมสีฟ้าอ่อนสี เดียวกับที่เธอใส่ในวันที่ถูกกล่าวหาครั้งแรกที่ตลาด เมื่อชื่อของเธอถูกขานมาลีก็ก้าวออกไปข้างหน้าทั้งห้องเงียบกริบเธอจ้องมองตรงไปยังคณะกรรมการแล้วมองไปยังจ่าชาติที่เอาแต่ก้มหน้าไม่กล้าสบตานางสาวมาลีช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้คณะกรรมการฟังด้วยหนึ่งในคณะกรรมการกล่าว มาลีสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มเล่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้น เธอเล่าว่าเธอถูกกล่าวหาว่าขโมยของโดยไม่มีหลักฐานถูกบังคับให้จ่ายเงินใต้โต๊ะไปจนถึงการถูกข่มขู่ที่บ้านน้ำเสียงของเธอไม่มีอาการสั่นแม้แต่น้อยเมื่อเธอเล่าจบทั้งห้องก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้งตำรวจบางนายก้มหน้าลงมีบางคนถอนหายใจอย่างหนัก ประธานคณะกรรมการกล่าวช้าๆขอบคุณในความกล้าหาญของหนูนะไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าลุกขึ้นมาพูดความจริงในสถานที่แบบนี้ มาลีก้มศีรษะลงด้วยความนอบน้อมหนูแค่ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเจอเรื่องแบบเดียวกับหนูค่ะ การพิจารณาดำเนินไปหลายชั่วโมงหลักฐานทั้งหมดถูกนำมาแสดงรวมไปถึงข้อความจากโทรศัพท์มือถือของจ่าชาติและคำสารภาพของลูกน้องทั้งสองคนในที่สุดคำตัดสินก็ถูกอ่านออกมาจ่าสิบตำรวจเอกชาติมีความผิดจริงในข้อหาใช้อำนาจในทางมิชอบข่มขู่กรรโชกทรัพย์และคุกคามประชาชนให้มีโทษไล่ออกจากราชการและให้ดำเนินคดีอาญาต่อไป มาลีหลับตาลงชั่วครู่ในใจเธอภาวนาขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดความยุติธรรมก็มาถึง จ่าชาติได้แต่นั่งนิ่งใบหน้าของเขาไร้สีเลือดทุกสิ่งที่เขาเคยภาคภูมิใจทั้งเครื่องแบบยศและอำนาจได้หายวับไปในพริบตาเพียงเพราะความโลภของตัวเองขณะที่เขาถูกคุมตัวออกจากห้องเขาเหลือบมองมาลีแวบหนึ่งแต่หญิงสาวคนนั้นไม่ได้หวาดกลัวอีกต่อไปเธอเพียงแค่มองตอบกลับไปด้วยสายตาที่สงบนิ่ง หลายสัปดาห์หลังจากคดีสิ้นสุดลงชีวิตของมาลีและแม่ก็ค่อยๆกลับคืนสู่ภาวะปกติตลาดที่เคยเป็นสถานที่เกิดเหตุกลับกลายเป็นแหล่งของกำลังใจแห่งใหม่ชาวบ้านมักจะทักทายมาลีด้วยรอยยิ้มและแววตาที่นับถือน้องมาลีพวกเราภูมิใจในตัวน้องนะแม่ค้าปลาคนหนึ่งกล่าวถ้าไม่ใช่น้องป่านนี้คนคนนั้นก็คงยังลอยนวลข่มเหงชาวบ้านอยู่ มาลีได้แต่ยิ้มหนูไม่ได้ทำคนเดียวหรอกค่ะป้าทุกคนที่กล้าพูดความจริงต่างหากคือวีรบุรุษ ที่มุมหนึ่งของตลาดพันตำรวจตรีอาทิตย์เดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารบางอย่างวันนี้เขาไม่ได้สวมเครื่องแบบเป็นเพียงชายวัยกลางคนในชุดสุภาพมาลีลุงมีข่าวมาบอกอีกเรื่อง อะไรเหรอคะท่าน ท่านผู้บัญชาการภาคท่านประทับใจในความกล้าหาญของหนูมาก ท่านอยากจะมอบโอกาสให้หนูได้เรียนต่อในโรงเรียนนายสิบตำรวจหญิงผ่านโครงการพิเศษ ท่านบอกว่าเด็กที่กล้าหาญขนาดนี้สมควรได้รับโอกาสที่ดี มาลีตกใจจนพูดไม่ออกจริงเหรอคะท่าน จริงสิทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การตัดสินใจของหนูเท่านั้น แม่ของมาลีมองหน้าลูกสาวดวงตาของท่านเริ่มมีน้ำตาคลอลูกนี่เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะรับไว้นะลูก มาลีพยักหน้าช้าๆรอยยิ้มเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเธอถ้าอย่างนั้นหนูขอรับไว้ค่ะแต่หนูขอสัญญาอย่างหนึ่งนะคะท่าน อะไรล่ะ หนูอยากจะสัญญาว่าถ้าเรียนจบแล้ว หนูจะใช้ตำแหน่งหน้าที่ของหนูช่วยเหลือคนตัวเล็กๆเหมือนที่หนูเคยเป็นเพื่อที่จะไม่มีใครต้องหวาดกลัวที่จะลุกขึ้นสู้กับความไม่ยุติธรรมอีกต่อไป พันตำรวจตรีอาทิตย์ยิ้มนั่นเป็นคำสัญญาที่น่ายกย่องมาก และลุงเชื่อว่าหนูจะทำได้อย่างแน่นอน3 เดือนต่อมาชีวิตของพวกเธอก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงมาลีได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเพื่อเข้ารับการฝึกอบรมในโรงเรียนตำรวจส่วนแม่ของเธอก็ยังคงอยู่ที่โคราชเปิดร้านขายของชำเล็กๆหน้าบ้านทุกสัปดาห์มาลีจะเขียนจดหมายมาหาแม่เสมอในจดหมายฉบับหนึ่งเธอเขียนว่าแม่คะบางครั้งหนูก็ยังนึกถึงคืนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหล่านั้น แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าถ้าเรายืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องก็ไม่มีคำข่มขู่ใดที่จะดับแสงสว่างในใจเราได้เพราะแสงนั้นมาจากหัวใจของเราเอง แม่ของเธออ่านจดหมายฉบับนั้นพลางยิ้มทั้งน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ หลายปีต่อมามาลีเรียนจบและได้รับการบรรจุเป็นตำรวจหญิงในหน่วยงานสืบสวนสอบสวนชื่อของเธอเป็นที่รู้จักในเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ก็เด็ดขาดในหน้าที่โดยเฉพาะกับคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลที่รังแกชาวบ้านที่ยากจนหลายคนมักพูดว่าถ้าทุกคนซื่อตรงเหมือนสิบตำรวจตรีหญิงมาลีโลกนี้คงจะสงบสุขกว่านี้มาก เย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านพัก เธอเห็นเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ริมถนนเพราะทำเงินค่าขนมหายเธอเดินเข้าไปปลอบแล้วมอบเงินจำนวนหนึ่งจากกระเป๋าของเธอให้ เด็กชายคนนั้นมองเธอด้วยดวงตาเป็นประกายขอบคุณครับพี่ตำรวจ มาลียิ้มไม่ต้องขอบคุณหรอกจะเอาไว้วันข้างหน้าถ้าหนูเห็นคนอื่นเดือดร้อนหนูก็ช่วยเขาเหมือนกันนะอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นล่ะ เด็กชายคนนั้นพยักหน้าอย่างแข็งขันมาลีเดินกลับบ้านพักพลางมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มในหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ่งเธอเคยเป็นเหยื่อของความอยุติธรรมแต่จากบาดแผลนั้นมันได้สร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่เป็นความแข็งแกร่งที่จะไม่ยอมนิ่งเฉยเมื่อเห็นผู้อื่นถูกรังแกและในที่แห่งใดแห่งหนึ่งอาจจะเป็นหลังกำแพงเรือนจำที่หนาวเหน็บจะชาติก็อาจจะกำลังนึกถึงวันที่เด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งกล้าที่จะปฏิเสธเงินใต้โต๊ะและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของผู้คนมากมาย ในตอนท้ายของเรื่องราวท้องฟ้าของเมืองโคราชเป็นสีทองอร่ามฝูงนกบินกลับรังเสียงอาซานยามเย็นดังก้องมาจากสุเหร่าเล็กๆที่สุดปลายชุมชนมาลีมองท้องฟ้าพลางกระซิบกับตัวเองเบาๆความจริงอาจจะเดินทางมาช้า แต่ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมันไว้ ในที่สุดมันก็จะเดินทางมา